ตัวนี้คือสีดำงามแท้นี่ เอ้า นกอีหยัง นกบินลงมากวน อันนี้ กระรอกกำลังอ้วนพี่น้อง กำลังติปุติปิอยู่ มีแต่ตัวงามๆ อะ ลมหนาวเริ่มมาพี่น้อง กระรอกน้อยกำลังสร้างไขมัน นกอันนี้งามขนาด บ่รู้เป็นนกอีหยัง อะ อากาศเริ่มหนาวเย็นครับ กระรอกน้อยก็กำลังกินอาหารสะสม กำลังเริ่มสร้างไขมัน กำลังเริ่มอ้วนพี่น้อง ต่อไปก็เข้าหน้าหนาว กระรอกน้อยก็จะมีแต่โตอ้วน ไขมันเต็มเลยพี่น้อง แต่ละตนแต่ละตัวอ้วนตุปุติปิ หัวลมหนาวเริ่มอวยมาแล้วพี่น้อง เบิ่งกระรอกแต่ละตัวมีแต่ตัวอ้วนๆ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย